สวัสดีครับผม ตอนนี้เรามาเที่ยว ปู่นิลการ
นาคราช
นคราช เทพสถิตครับอำเภอเทพสถิต
หลวงปู่ศิลาหลวงปู่ศิลาร่วมอันนี้เลย
นี่ครับผม ขอพร พ่อปู่ พญานิลการนคราชครับ นี่ครับ องค์ใหญ่มากครับ นี่ครับ เป็นองค์สีดำนะครับ ปู่ พญานิลการ นคราชนะครับ โอ้ตั้งสง่าอยู่ในอำเภอเทพสถิตนะครับผม เป็นองค์ที่ใหญ่มาก สวยงามมากครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาฟังนี้ครับ มาดูของ ที่จะถวายท่านก่อนนะครับ ดูของที่จะถวายท่าน ปู่นิลการพญานาค
ก็เหมือนกัน
นาคราช
เหมือนกันใช่ไหม 100
นี่ครับ
เมื่อบูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จ
นี่เครื่องบูชานะครับผม
ไปดูนู่นไปดูนู่น
เป็นเครื่องบูชานะครับ โอ้โหนี่เขาทำมาอย่างสวยงามมากครับ นี่ครับ เอาเขียนอะไร
นี่แหละจะไปไหว้ปู่นาคราช
ชื่อไหนด้วย
อ๋อเขียนชื่อนามสกุลเหรอ
สกุลวันเดือนปีเกิด
เหรอ แล้วก็ไปถวาย
ไปถวายใช่
เหรอ
อันนี้ บูชา มีหลายราคาด้วย
คือไอ้นุ่นก็ได้หนูดอกไม้นะ20 บาท
แล้วก็อันนี้ก็ร้อย
เหรอ
อันนี้อยาก
นี่ดาวเอาเท่าไหร่
เอา100ค่ะ อยากได้โชคใหญ่
เอาลอง อยากโอ้ได้อยากได้โชคใหญ่เลยต้องเอา100
200
คอยวายเท่าไหร่200โอ้โหนี่โชคใหญ่กว่าอีก โอ้โห นี่ครับเขียน ชื่อนามสกุลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชื่อนามสกุลเหรอ
สร้างพระธาตุเทพสถิตได้ตามแต่กำลังศรัทธา หรือจะบูชาเป็นชื่อทองหล่อพระประธานเพื่อประดิษฐาน
โอ้นี่แต่ละชุด
ร่วมอธิษฐานจิตเสกไว้ทุกองค์ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญพ่อปู่นิลการนาคราช หรือจะเป็นเหรียญโชคดีก็มี ตะกรุดปิดชีวิตตะกรุดหนุนดวงก็มี
โอ้เขียนใหญ่เลย
หรือจะเป็นกำไรปีเสียโชคดีก็มี กังหันที่ดีก็มี ตะกรุดปิดชีวิตตะกรุดหนุนดวงก็มี หรือจะเป็นกำไรปีเสียโชคดีก็มี
ไป
กังหันหิ้วทรัพย์ก็มี
นี่ครับ
หรือจะเป็นพ่อปู่นิลการนาคราช
ไปแดดหลบกำลังไม่มีแดด
ไป
ใต้หน้าก็มี
เราได้ อันนี้แล้วนะครับ
เชิญสาธุชน
ชุด ถวายท่านแล้วนะครับผม
ขอพร
ต่อไปนะครับ
หรือสาธุชนท่านไหน
เพื่อที่จะถวายท่านนะครับผม
เดี๋ยวไปจุดธูปก่อน
บูชา
จุดธูปก่อนไป
ที่ศาลาการเปรียญ พระคุณเจ้ารอรับศรัทธาญาติโยม อยู่ที่ข้างในศาลาแล้ว
นี่ครับจุดถวายท่านตรงนี้นะ จุดถวายบายสี ท่านอยู่ตรงนี้นะครับ
ขอเรียนเชิญสาธุชนที่มาขอพรพ่อปู่นิลการนาคราช สามารถบูชาดอกไม้ธูปเทียนได้อย่างสบายศรัทธาบายสีก็มีให้บูชา เมื่อบูชา หลังจากขอพรพ่อปู่นิลการนาคราชองค์ใหญ่เสร็จแล้ว ขอเรียนเชิญสาธุชนญาติโยมที่บริเวณรอบไป
ได้ของถวายแล้วครับ นี่ครับ
ก็จะพบกับพ่อปู่นิลการนาคราชองค์ปฐม ซึ่งประดิษฐานอยู่กลางบ่อน้ำ ขอเรียนเชิญสาธุชนกราบไหว้ขอพรได้เลย
แล้วก็จะมาถวายท่านนะครับผม
หลังจากกราบไหว้ขอพรองค์ปฐมเสร็จแล้ว
กราบไหว้ขอพรท่านตรงนี้นะครับ
ขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายร่วมทำบุญทอดผ้าป่ากองละ100 บาท ก็จะได้รับเหรียญพ่อปู่นิลการนาคราชรุ่นแรกกลับบ้านไปด้วย
ขอพรปู่ พญานิลนคราชนะครับผม
หรือจะร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสร้างเจดีย์กองละ200
นี่ครับ
บาท ก็จะได้รับเหรียญโชคดีกลับบ้านไปด้วย หรือสาธุชนท่านไหนที่จะทำบุญกระเบื้องให้เขียนชื่อนามสกุลของเข้าประตูเข้ามาสอบถามหรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่รอบตู้ได้เลย
ครับ
หรือสาธุชนท่านไหน
องค์ใหญ่มากครับผม
อาหารก็ร่วมทำบุญ
สวยงามมากครับผม
ก็บูชา
นี่อยู่ที่อำเภอเทพสถิตนะครับผม
บุญ
อำเภอเทพสถิตครับ จังหวัดชัยภูมินะครับผม องค์ใหญ่มากครับ
ขอพ่อปู่นิลการนาคราช
นี่ครับ
สามารถบูชาดอกไม้ธูปเทียนได้อย่างสบายศรัทธาบายสีก็มีให้บูชา เมื่อบูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วก็จะได้รับผ้าพันคอ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จก็เดินเอาไป
ที่ เลยแล้ว
เอาบายสีไปวางไว้
จากชื่อ
ตรงด้านหน้านะครับ
ที่ ก็คือการกลับบ้านเดิม
นี่ครับ กำลังเดินออกไปไว้
ไว้ที่พ่อปู่นิลการนาคราชนั่นเอง
ไปวางเลย
หลายช่องสีขอวัตถุมงคลก็สามารถเข้ามาชมวัตถุมงคลได้
แล้วก็เอา แผ่น สีแดงๆที่เราเขียนเมื่อกี้นี้ครับผม
เหรียญทุกเหรียญที่อยู่ในตู้วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาท่านอธิษฐานจิตให้ครบทุกองค์
เอามาผูก นี่ครับ เอามาผูกไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับที่เขาผูกไว้เป็นสีแดงๆตรงนี้นะครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเหรียญพ่อปู่นิลการนาคราชหลวงปู่ศิลาเทพีก็มี
เพื่อขอโชคขอลาภนะครับผม ขอบุญบารมีนะครับของหลวงปู่นะครับผม
หิน ดวงก็มี หรือจะเป็นกำไรปีให้โชคดีก็มี
นี่ครับ นี่ครับที่เขาผูกไว้
กำไรให้ทรัพย์ก็มี
นี่ครับ
หรือจะเป็นพ่อปู่นิลการนาคราชตั้งหน้ารถก็มี
นี่ครับ นี่ครับที่เขาผูกไว้นะครับ
ขอเรียนเชิญสาธุชนเข้ามาดูเข้ามาสอบถามหรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้าตู้ได้เลย หรือสาธุชนท่านไหน
นี่ครับ ผูกไว้นะครับ
ถวายสังฆทานก็เดินถวาย
ที่เขียนชื่อที่อยู่เมื่อกี้นะครับ
ได้เลย
ชื่อนามสกุลนะครับ
ขอจุดรอรับศรัทธาญาติโยม
เอามา ผูกไว้ตรงนี้
ที่อยู่ที่ข้างในศาลาแล้ว
ครับ เป็นองค์ที่ใหญ่มากครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็มาผูก ได้ตรงนี้นะครับเนี่ย นี่ครับตอนนี้กำลังผูกอยู่
เพื่อสร้างพระธาตุพระองค์กำไรทองคำ หรือจะหยอดจารึกเหรียญใส่ทองหล่อพระประธานเพื่อประดิษฐานพระธาตุในศาลาในศรัทธา
อะไรอยู่
หรือสาธุชนท่านไหนที่จะทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็ให้ทำบุญบริจาคโลงศพให้เขียนชื่อนามสกุลลงที่แผ่นกระดาษ
นี่ครับ ผูกไว้ตามเกล็ดของท่านนะครับ
แล้วหย่อนลงโลงศพได้ตามใจกำลังศรัทธา
ตามเกล็ดของหลวงปู่นะครับ
หรือจะทำบุญน้ำมันตะเกียงก็มีได้ตามใจกำลังศรัทธา
ถูกเลยค่ะใหญ่ๆ
ลูกขอเงิน
หรือ
เลย
500,000
สาธุชน
เพื่อ
เด้อ
ท่านไหนที่จะเช่าบูชาวัตถุมงคล
โชคพระลาภนะครับ
เด้อปู่เด้
ก็สามารถเข้ามาชมวัตถุมงคลได้เลย
อวันงวดนี้ขอ 500,000เด้อปู่เด้อ
เหรียญทุกเหรียญที่อยู่ในตู้วัตถุมงคล
วันนี้ขอ 500,000 เลยเหรอ
ใช่แล้ว
หลวงปู่ศิลาท่านอธิษฐานจิต
ปังๆหน่อยใช่ไหม
ใช่
ให้ครบทุกองค์ไม่ว่าจะเป็นเหรียญพ่อปู่
ขออะไรก็ขอให้
ขอ
มัน
นิลการ
ให้มัน
คำเดียวให้มันเด็ดขาดไม่ใช่มาขอโชคคนลอยมันได้มันไม่ได้ไม่
นาคราชหรือจะเป็นเหรียญ ตะกรุด
นั่นแหละขอโชค
ขอแบบ
ดวง
ขอลาภให้ทำอะไรราบรื่นสะดวก
เด็ดๆเลยใช่ไหม
กำไรปีเสื้อ
ร้อนนั่นแหละ
นี่ครับ
ขอต้องขอแบบ
เศรษฐีก็มี
เด็ด
กำไรให้ทรัพย์ก็มี
หนักๆเลยใช่ไหม ขอแบบเต็มที่เลย
หรือจะเป็นพ่อปู่นิลการนาคราช
ใช่
นี่เลยครับ
ตั้งหน้ารถก็มี
นี่ครับหลังจากที่เราเขียนเสร็จก็มา
ได้รักล้านเด้อ
เข้ามาดูเข้ามาสอบถาม
ขอเป็นจำนวนเลย
แขวนไว้ ในนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไป
เรื่อง
นี่นะครับผม
เพื่อสร้างพระธาตุสถิตได้ตาม
พอผูก ไอ้ได้สีแดงๆนี้เสร็จก็ต้องเดินอ้อมนะครับ
หรือจะร่วมจารึกชื่อใส่ทองหล่อพระประธาน
เดินอ้อมหลวงปู่นะครับผม นี่ครับ
เพื่อประดิษฐานพระธาตุสถิตได้ตาม
ลอดใต้ท้องหลวงปู่นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผม
หรือสาธุชนท่านไหนที่จะทำบุญสะเดาะ
นี่ครับ เดินอ้อมมานี้นะครับ
ก็ให้ทำบุญบริจาคโลงศพให้เขียนชื่อนามสกุลลงแผ่นกระดาษ
เดินอ้อมมาจากซ้ายมาขวานะครับ
แล้วหย่อนลงโลงศพได้ตามใจกำลังศรัทธา หรือจะ
แล้วก็ลอดแล้วก็เลี้ยวขวานะครับลอดใต้ท้องหลวงปู่นะครับ หลวงปู่นิลนาคราชนะครับ นี่ครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผม นี่นะครับ เดินอ้อมมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับแล้วเราก็เดินอ้อมนะครับ เดินลอดใต้ท้องท่านนะครับ นี่ครับ ลอดตาม วนจากซ้ายมาขวานะครับ นี่ นี่ครับ แล้วก็ลอดใต้ท้องนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับหลวงปู่นะครับ นี่ครับ องค์ใหญ่มากครับ นี่ครับ องค์ที่ใหญ่มากครับผม นี่ครับดูข้างหลังครับ นี่ครับ หลวงปู่พญานาคนิลนคราชนะครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วก็เดินอ้อมมาฝั่งนี้ครับ คลิปนี้เราขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ